สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ J Hair Serum คว้ารางวัล Best Quality Business of Hair and Body ถือเป็นการจัดงานมอบรางวัลที่ยิ่งใหญ่อลังการสมกับเป็นงานรางวัลแห่งความภาคภูมิใจมากเลยล่ะค่ะสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจด้านสุขภาพและความงามระดับประเทศ กับงานประกาศรางวัล Thailand Health and Beauty Award สองพันยี่สิบสอง ที่จัดขึ้นโดยทีมผู้ผลิตรายการอายุน้อยร้อยล้าน และบริษัทวินวิน พี อาร์ Plus จำกัด Organize and Agency แนวหน้าของเมืองไทย ที่จัดขึ้นณโรงแรม Waldorf Astoria กรุงเทพ เมื่อวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งหนึ่งในนักธุรกิจที่ได้ถูกคัดเลือกให้เข้ารับรางวัลในประเภท Best Quality Business of Hair and Body คือคุณกัญญานิต วงธาสิริ แห่ง J Hair Serum เป็นผู้เข้ารับรางวัลในครั้งนี้ จะเป็นอย่างไรไปฟังจากบทสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ค่ะ น้ำหวาน กันกนิษฐ์ วงศ์ทาสิรินะคะ ซี อี โอ บริษัท Number One แปดแปดแปด ผลิตภัณฑ์ J Hair Serum ค่ะ พวกเราค่ะ
อ๋อครับนภัสกรครับอืม
คือจริงๆต้องบอกว่าต้องขอขอบคุณก่อนอันดับแรกเลยนะคะ ที่จัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมา แล้วก็มันเป็นเหมือนอีกหนึ่งกำลังใจอะค่ะ ที่มอบให้กับเราที่เป็นคนเอ่อผลิตสินค้านะคะ ซึ่งในส่วนของน้ำหวานเนี่ยก็ต้องบอกว่าขอบคุณมากๆที่เล็งเห็นว่าเราเนี่ยทำเต็มที่กับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับด้านเส้นผมจนได้รับรางวัลนี้จริงๆค่ะ เพราะว่าเราก็ตั้งใจที่อยากจะทำผลิตภัณฑ์ที่จะตอบโจทย์สำหรับคนที่มีปัญหาเส้นผมและหนังศีรษะให้ดีที่สุดค่ะ คือจริงๆก็ต้องขอบคุณพี่ตั๊กด้วยเหมือนกันค่ะ ที่ให้เกียรติมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับทางแบรนด์เรา
เป็นเกียรติมากครับเพราะว่าถ้าไม่จริงผมคงไม่มาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับเพราะว่าเขาจริงใจเราก็จริงจังครับจริงๆมีครับเมื่อก่อนมีอยู่ช่วงหนึ่งถ้าช่วงสี่สิบนั่นแหละครับมีสักสิบปีที่แล้วก็จะมีมากมาเรื่อยๆเลยก็ถ้ามาเจอกันเนี่ยมาคุยกันแล้วก็ค่อยๆเอ้ยดีขึ้นดีมากแล้วถ้าไม่ดีจริงใช้ไม่ดีจริงผมคงไม่ยอมเป็นพรีเซนเตอร์
ได้ค่ะ คือจริงๆแล้วแบรนด์เราถือว่าเมื่อประมาณ สี่ ปีที่แล้วเนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์แรกๆที่เราทำเรื่องผมจริงจังนะคะ แล้วก็ในส่วนของเราเนี่ยเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่อยากจะทำผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์สำหรับคนมีปัญหาหนังศีรษะที่อยากจะเลี่ยงการใช้ยา ที่อยากจะเลี่ยงการปลูกผม โดยมาหันมาใช้สมุนไพรและก็ผลิตภัณฑ์ของธรรมชาตินะคะ เพราะฉะนั้นเนี้ยเราใส่ใจในด้านนี้มันเลยทำให้ผู้บริโภคที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราไปอะค่ะ มากกว่า สี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขามีการ reorder แล้วก็มีการบอกต่อ เพราะว่าเขาใช้แล้วก็เห็นผลการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจริง ก็ตอนนี้นะคะเรามี plan ที่จะเปิด product ใหม่เกี่ยวกับเส้นผมเร็วๆนี้นะคะ บวกกับเราจะทำเอ่อเป็น Hair Hair Tera and Grooming Center ที่จะเป็นคลินิกด้านหนังศีรษะแล้วก็เส้นผมนะคะ เพื่อที่จะตอบโจทย์สำหรับคนที่มีปัญหาด้านเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะครบวงจรค่ะโอ้เยอะมากนะคะ ตอนนี้ตลาดเส้นผมก็เติบโตเยอะมากๆ ซึ่งจริงๆต้องบอกว่ามันดีนะคะ ที่ทำให้ผู้บริโภคอะค่ะจะเป็นคนที่ได้รับมากที่สุด เพราะทุกคนก็จะแข่งขันเรื่องคุณภาพกัน แล้วก็ทางเราก็รู้สึกแบบขอบคุณมากๆจริงๆที่เล็งเห็นถึงความตั้งใจของเราตรงนี้จนมาได้รับรางวัลในวันนี้ค่ะ
อ๋อต้องบอกว่าพอใช้แล้วทุกวันนี้เพื่อนๆเอาเพื่อนๆใกล้ตัวก่อนเนี่ยถามมามากแล้วถามมากเขาอธิบายมากเพราะบางทีเขาก็กลัวนู่นกลัวนี่เนาะผมก็ตอบเต็มๆครับว่าผมตั๊กนภัสกร เชื่อใจไว้ใจ J Hair
ก็ผลิตภัณฑ์ J Hair ของเรานะคะ มุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนาสินค้าที่ตอบโจทย์ทางด้านหนังศีรษะและก็เส้นผม เพราะฉะนั้นในเรื่องของคุณภาพเนี่ยค่ะ เรามีเอ่อทีม อาร์ แอนด์ ดี ของเราเอง แล้วก็มีแลบงานวิจัยของเราเองนะคะ ที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับด้านเส้นผมเนี่ยให้ดีที่สุดแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่มีปัญหาด้านเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะนะคะ ถ้าได้มีโอกาสได้ใช้ J Hair น้องหวานรับรองเลยค่ะว่าจะไม่ผิดหวังแน่นอน ส่วนสำหรับตัวแทนนะคะที่อยากจะขายสินค้าดี มีคุณภาพแล้วก็มีการผลักดันเรื่องการตลาดนะคะ ก็เราก็ยินดีต้อนรับค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ